วัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวการเปลี่ยนกล้องนะครับในรถนะครับซึ่งกล้องเก่าของผมเนี่ยมันเสียเป็น รุ่นนี้นะครับ เป็นเหมือนกระจกมองหลัง อันนี้เนี่ยผม สั่งมาใหม่จาก Lazada ราคาก็ ประมาณ500 บาทนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะมีกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับเขาโฆษณาว่าอย่างนั้นนะครับจะมีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง โอ้ สีค่อนข้างสวยนะครับ สีค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ตัวนี้ก็จะมีฟิล์มนะครับฟิล์มติดมาให้ด้วย นะครับ ตรงนี้ก็จะมีชื่อการ์ดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นช่องเสียบสายที่จะไปกล้องหลังนะครับแล้วก็ ช่องนี้ก็จะเป็นสายที่จะ เสียบไฟเข้านะครับจาก ตัว แบตเตอรี่ในรถนั่นเอง นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล้องน่าจะปรับได้นะครับดูทรงแล้ว น่าจะหมุนได้ นะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าใช้มือหมุนหรือว่า ในโปรแกรมสามารถที่จะตั้งหมุนได้เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับนี่ สายไฟ นะครับอันนี้ คืออะไรไม่แน่ใจนะครับ เอาไว้ก่อน ตัวนี้น่าจะเป็นตัว ที่เสียบกับ ที่จุดบุหรี่ในรถนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบที่จุดบุหรี่ในรถแล้วก็ เข้าไป อ๋ออันนี้อันเก่าโทษทีครับ เข้าไปในนี้ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นกล้องหลังนะครับ นี่เป็นกาวสองหน้านะครับ นี่เป็นกล้องหลัง ทีนี้ผมก็จะลองเสียบดูนะครับเดี๋ยวผมถอดนี้ออกก่อนนะครับเสียบเข้าไปตรงๆแบบนี้เลย ปึ๊บ นะครับนี่สังเกตไฟขึ้นนะครับตรงนี้ ไฟตรงนี้ขึ้นนะครับ ผมถอดออกนะครับไฟดับ ต้องเสียบไปปุ๊บ ไฟขึ้นนะครับตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เราก็เสียบเข้ากล้องไปเลย ปึ๊บ ครับ การทำงานก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากันนี่นะครับก็จะ เสียบปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีปุ่มกดอยู่ด้านล่างนะครับสังเกตมี1 2 3 4 5ปุ่มเนี่ยนะครับมีโอเคมี M มีตัว power แล้วก็ขึ้นลงนะครับ ผมเดาว่าตรงนี้ตัว M เนี่ยน่าจะเป็นตัวเมนูนะครับลองกดเข้าไปดู นะครับอันนี้ตัวขึ้นลง นะครับ น่าจะเป็นการตั้งค่า บันทึกความจำอะไรพวกนี้นะครับ การตั้งค่าเป็นภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาไทย ส่วน ข้างบนนี้นะ ถ้าเกิดใครมี Memory Card นะครับ เป็นการ์ดเล็กนะครับ ใส่เป็นการ์ดเล็กนะครับ ก็เสียบเข้าไป นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองกล้องหลังนะครับ ผมจะเอา กล้องหลังอันนี้ นะครับ คืออันนี้ ตัวนี้นะครับ มาลองเสียบดูนะครับ โอเคนะครับ มันจะมีสายจ้ำอยู่ด้านนี้ เสียบเข้าไปครับ ปึ๊บ วางก่อน นะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสายสีแดงเนี่ย เขาให้มาทำไมนะครับ ถ้าผมเดาเนี่ยน่าจะเป็นสายกราวนะครับ สายกราว นะครับ อันนี้เราก็เสียบเข้าไปแต่มันจะมีเงี่ยงตรงนี้นะครับ สังเกต เห็นไหมครับ เงี่ยงมันจะตรงกันพอดี เข้าไปเลยครับ ปึ๊บ เสียบแล้วเป็นไง ตัวกล้องอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองกลับไปที่ตัว เมนูอีกครั้งนึงนะครับ นี่ครับ กล้องหลังก็จะขึ้นนะครับ นี่ครับ ตัวกล้องหลังก็จะขึ้นที่จอเล็กนะครับ เห็นไหมครับ กล้องหลัง มันจะขึ้นที่จอเล็กนะครับ กล้องหลัง นะครับ มันก็จะกลับหัว อ๋อ มันต้องท่านี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ ถ้ามันเราทดสอบแล้วว่ามันติด ว่ากล้องทั้งคู่นะครับ ติด กล้องหน้าก็ติดนะครับ กล้องหลังก็ติดปกติ นะครับ กล้องหลัง อันนี้กลับหัวอยู่นะครับ ทีนี้เราก็จะ ทำการติดตั้งนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะมีหนังยางให้เรานะครับ อย่างที่ผมได้แกะมาเมื่อกี้ ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ทำอะไร พอเมื่อกี้เรามาดู น่าจะเป็นการที่ให้เรารัดนะครับ รัดตรงนี้ นะครับ เข้ากับตรงนี้ มันจะมีเหมือนล็อกนะครับ ตรงนี้เข้ากัน แล้วก็รัดเข้ากับตรงนี้ นะครับ เข้ากับกระจก มองหลังของเรา เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าผมจะรัดได้ไหม เดี๋ยวผมถอดสายออกก่อนนะครับ ผมใช้ กรรไกรช่วยนะครับ ดูมันเหมือนจะเรียบง่ายนะครับ <laughs> มันใช้ยางรัดเลย ดีเหมือนกันมันจะได้ไม่ รูดนะครับ อันเก่าที่ผมใช้เนี่ยมันรูดนะครับ เป็นใส่ไปเลยสองฝั่ง นะครับอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปรัดกับอันนี้เลยนะครับ รัดเข้ากับ นี่เลยนะครับ แล้วก็เลื่อน มา ให้มันถึงตรงนี้นะครับ สามารถใส่ได้ เสร็จแล้วเราค่อยขยับตำแหน่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เราก็ขยับเอานะครับ ตามความสะดวกของเราเลย ขยับไปทางนู้นก็ได้นะครับ หรือเราคิดว่ามันแน่นแล้วก็ โอเคก็ได้นะครับ โอเคนะครับ กล้องมันมาติดตรงนี้แล้วนะครับ มันไม่สามารถขยับไปได้แล้วนะครับ สุดแล้วนะครับ โอเค นี่ครับ โอ้ก็พอดีเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็ จะเดินสายนะครับ โดยการที่ผมต้องถอด ส่วนประกอบของรถออกบางชิ้นส่วนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแอร์นะครับ ตรงนี้มันสามารถถอดได้เรา ดึง ยางครอบตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันก็จะอยู่ด้านข้างตัวนี้ อันนี้ เราสามารถดึงออกมาได้นะครับ ส่วนประกอบของรถตรงนี้ ทีนี้สายเนี่ยนะครับ ผมสอดมาจากข้างล่างนี้นะครับ ผมสอดมาจากข้างล่างนี้ใต้คอนโซลนะครับ ผมสอดมาตามช่องนี้นะครับนี่ครับเข้ามาใกล้ๆได้ครับ นะครับ มันจะมีช่องของสายไฟอยู่นะครับเนี่ยครับ แล้วก็สอดเข้ามาตามแนวของมันนะครับเนี่ยครับ เดินเดินเดินมานะครับ ข้างหลังคอนโซล มันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ พอโผล่ตรงนี้แล้วก็ดึง มาให้ คิดว่ามากพอนะครับกะระยะเอานะครับ ดึงมาเผื่อไว้ก่อนก็ได้นะครับ สายตรงนี้มันพันกันนิดนึง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ กะดูนะครับให้มันพอดี ครับ เราก็เดินเข้าไปก่อนเลยครับเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันขาดเหลือยังไงเดี๋ยวสามารถดึงกลับได้นะครับ เดินเข้ามาตรงนี้นะครับใต้นี้มันสามารถที่จะแงะออกมาได้นะครับ ใต้หลังคา เราสามารถที่จะสอดสายเข้าไปได้ นี่ครับเราสามารถถอดตรงนี้ได้ ถอดสายเข้าไปนะครับ อย่าให้มันไป ขวางล็อกแล้วกันนะครับ ตรงนี้มันสักครู่นะครับ สอดเข้าไปใต้นี้ครับ เมื่อกี้มันไปขวางล็อกครับ สอดเข้าไปใต้นี้ครับ เสียบใหม่ครับปึ๊บ ใต้หลังคาเหมือนเดิม เล็งล็อกของมันดีๆนะครับมันจะมีล็อกของมันมันจะพอดีเป๊ะนะครับ อย่าพยายามไปฝืนมันนะครับ โอเคครับทีนี้กล้องหลังนะครับกล้องหลังเราจะเดิน จากตรงนี้นะครับเสียบไฟตรงนี้แต่ว่าเราจะมาฝั่งนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่ง ตอนแรกเราเดินกล้องหน้านะครับมาจากฝั่งนู้นกล้องหลังเราจะเดินมาฝั่งนี้นะครับเราก็ เสียบ นะครับจากฝั่งนี้นะครับแต่ทีนี้เราก็ต้องแกะดูจากตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ จากลูกยางนะครับ เหมือนกันกับฝั่งนู้นเลยนะครับ มันก็จะมีลูกยาง แล้วก็จะมีชุด โซนตรงนี้สามารถแกะได้นะครับ ระวังนิดนึง ค่อยๆแกะ โอเคนะครับแล้วก็สอด สายตรงนี้เข้าไปต้องระวังอย่าให้มันโดนล็อกมัน จะมีล็อกของมัน ผมแนะนำว่าให้ติดกล้องก่อนนะครับ หาระดับกล้องว่าเราจะตั้งแนวไหนตรงนี้ท่าไหนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยมาเก็บสายทีหลังนะครับเดี๋ยวเราจะติดกล้องก่อนเลยนะครับ นี่ตัวกล้องนะครับ เราก็จะเสียบเข้าไป กับตัว jumper นะครับ แล้วก็สังเกตเขี้ยวมันดีๆมันจะมีเขี้ยวของมันนะครับ เขี้ยวของมันโดยเฉพาะ มันจะต้องตรงเขี้ยวของมัน ปุ๊บ เสียบเข้าไปแล้วก็ไปดูที่หน้าจอครับ ตอนนี้หน้าจอขึ้นเป็น สองกล้องหรือเปล่านะครับสองกล้องนะครับ ตอนนี้กล้องอยู่ตีลังกาอยู่หรือว่ายังไงเราต้องสังเกตดูนะครับ ตอนนี้กล้องตีลังกาอยู่ใช่ไหมครับเราก็หัน กล้องให้ได้แนว นะครับ กล้องเล็กนะครับไปตากล้องซูมไปที่กล้องเล็กนะครับดูที่กล้องเล็ก นะครับถ้าได้แนวของกล้องหลังแล้วนะครับ เนี่ยครับไม่ตีลังกาแล้วเราก็มาดูที่ตรงนี้ครับ เราก็เล็งไว้นะครับ แนวนี้ ระยะนี้ตรงกลางหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็ใช้กาวสองหน้าที่ เขาให้มานะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นกาวสองหน้านะครับ ติดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ กับตรงกระจกตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ กะระยะดู นะครับกล้องก็จะแข็งแรงนะครับเนี่ยนะครับติดกาวสองหน้าไปแล้วนะครับแข็งแรงมากๆเนี่ยครับจับโยกไม่โยกเลยนะครับ นะครับเนี่ยครับแข็งแรงครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเก็บสายนะครับ สายมานิดนึงนะครับมันตรงๆเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดกล้องหน้ารถแล้วก็หลังรถนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นการรีวิว อะไรก็เดี๋ยวเราติดตามกันในช่องนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ